ต่อความหวังประกาศข่าวชาวบ้านสักนิดหนึ่งฮะ รถนิสสัน
ขอบคุณจ้า
กไก่ลอลิง 4019 กาญจนบุรี ท่านเปิดไฟทิ้งไว้นะครับผม เดี๋ยวไม่มีแบตต่อนะครับ รถนิสสันกไก่ลอลิง 4019 กาญจนบุรี ช่วยปิดไฟหน้ารถด้วยนะครับ แล้วเมื่อกี้นี้มีคุณแม่ขอมาด้วยลูก
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหโอ้โห
ฮะ
โอ้โห โอ้โห นี่
ขอโทษค่ะ
แฟนคลับรุ่นนี้หากินได้งานเพราะแฟนคลับรุ่นนี้
ขอโทษค่ะพี่ปิง อีกหลายปีใช่ไหม
เมื่อกี้
น่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ถ่ายภาพ อ้าว เอาไปลงโซเชียล
พี่ปิงขยับไปไกลๆหน่อยค่ะเขาไม่อยากให้ติดพี่ปิงอะเขาอยากติดหนูคนเดียว หยอกหยอกโอ้โหพี่ปิงเสียใจเนี่ย พี่ปิงอะไรนะคะ
เมื่อกี้มีคุณแม่ขอมา
ค่ะ
บอกว่ามียาย 90 90 อายุ 90 นี่แหละ อยากฟังแหล่แพ้ท้องพอได้ไหม
อ๋อ
เอาฉิ่งมาเทียบคีย์หน่อยได้ไหม
พี่ปิงร้องได้นี่คะ แหล่มาก
เพลงนี้ต้องเข้าเทียบคีย์กับฉิง
ตลก อาจารย์แคมป์คะ ว้า
พอได้
ยามเมื่อแม่ ไม่เขิน แม่ แพ้ ท้องอยากกินดิน ซุปทอง ส้มมะขามมะเฟืองลูกใหญ่ มะไฟลูกงามลูกอินทผลัม มะปรางหัวปลีอยากกินสับปะรด แตงโมอยากกินส้มโอ นครชัยศรีอยากกิน ทุเรียนเมืองนนทบุรีอยากกินลิ้นจี่ ที่เมืองระนองอยากกินยางสาเมืองอุตรดิตถ์ที่ว่า สิ
ลองกอง
อยากกินมะพร้าวที่เนื้อขาวผ่องอยากกินน้ำงังดองพร้อมลูกมะดันแม่อยากจะกิน มังคุดชมพู แม่อยากกินปู ว่าทำมาทอดมันละอยากกินปูแดงแดง ไข่ ทั้งแกงปลาไหล ชูชีเราจะจบกันตอนไหนคะ น้ำตา แล้วคุณเชีย ทั้งปลาไส้ตันและปลาดุกตัวโตเออเออ เฮ้ยไม่ได้อะไม่เป็น
ฝากไว้แค่นี้ครับล่ำลากันไปก่อนครับผม
ขอบคุณ บ๊ายบายได้ตังค์เยอะแล้วด้วยพวง
เดี๋ยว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 
มาลัยอะไรเนี่ย ไปแล้วเปิดรถตู้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว